บ่
ค่ะขึ้นไปหาเลย
แล้วน้องกูว่างไว้ใช่หรือว่าปากกามีสีกูก็ได้
ปากกาแดงกูปู
ครับผม อ่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง
นี่ใส่บุกูทิมนี่
พาม่วนนะครับเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศร่วมกันครับผม
เอามาเอามันตัวยังไงรถกูตัวไปท้ายทั้งนอกได้กูเย็ดเอียกมา
สำหรับมื้อนี้เนาะ แอดมินเนี่ย
เอามา
เดินทางมา
เขียนให้ตัวยังไงนั้นไปเบิ่งกันเอา
ปู ชีปะขาวนะครับเนาะ
ใส่บุกระดาษก็บ่ว่าง
กระดาษก็บ่ว่าง
โอ้ยลายลายก็เลยบ่มีหม่องว่างเนาะสู
นี่เด้เรียนไหมแม่ปูเสียโอ้ย
เอาเหรียญใบไม้มาเนี่ย
โอ้นั่น จึงคืง
ภาพไปมันโหลดตัวยังไงแล้วมันก็บ่นั่นโม
ยังมันคือหมูผมนะปู
ยังบ่คือผู้อื่นเอา
ปูสั่งเบรกแล้วนะครับตัวเนี้ย
ตั้งเบรกไว้แล้ว จวดค่ะท่านผู้ชมปวน เอาลืมลงมาแล้ว
เอามีเท่านั้นละ
เป๊ะ
ได้มากเท่านั้นละ
อืม
ยอดต้นมัน
คือยอดหางผาปลานะปูเนาะ
ขึ้นมาเลยได้ค่ะได้สบายค่ะอ่าอันนี้
ครับผม
โอ
เจ็บหนึ่งหกหาได้ค่ะได้
้
ประกันให้ได้อยู่ป้าป้าไปวัดใดก็ออกทุกวัดอยู่
ออกทุกปีเนาะปูเนาะ
ทุกครั้งที่ไป
โอ้โอ้ วัดไปเนาะ
ครับ
ครับผม
ขึ้นไปเทละคน
คือว่านปูเพิ่นเดินทาง
แกงมาแต่แม่กันหาที่อาบน้ำเฮ็ดยังให้กับแกง
เพิ่นเดินทางไปเพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่าไป
ไม่ตัว
นะครับเนาะมื้อนี้แอดมินก็ได้มาตามต่อยอดผ้าป่าของปู อ่า สำหรับอ่า ยอดผ้าป่ามื้อนี้นะครับเนาะที่ว่าปูเพิ่นไปทอดผ้าป่าว่านนี่ อยู่บ้านดุง
อืม
เนาะ
ถอดย่ำไหนออกย่ำนั้น
อืมเพิ่นว่าบ่ผิดหวัง เพิ่นสร้างได้อ่า เพิ่นสร้างได้คือว่า ยอดทุกยอดเนี่ยเพิ่นต้องพอใจเพิ่นจังสิ อันนั้นไผสิมาเติมให้ก็บ่เอา ก็คือเพิ่นพอใจตัวนี้เพิ่นก็สร้างยศตัวนี้เพิ่น ก็เลยเอามาฝากเนาะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่ นี่ล่ะ ทักเข้ามาก็เลยเป็นแปดสี่ศูนย์ อ่าสี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
อ่าครับผมบอกโตด
บ่ปีนเผามหาเฮงบ่ปีนเผา
อืมอืมครับผม สี่แปดศูนย์นะครับเนาะ กะบนนี้ไก่เลย อืม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะครับเนาะ คือยอดผ้าป่าที่ปูเพิ่นเฮ็ดไปย่ำใดก็ ก็คือสิออกทุกปีครับผมบ่ผิดหวังเพิ่นว่าการันตีได้เลย สำหรับเลขอ่ามือที่เพิ่นให้ ก็มีหนึ่งเจ็ดที่เพิ่นให้เมื่อเนาะ หนึ่งเจ็ดเลขขันน้ำมนต์น่ะ หนึ่งเจ็ดกับหกศูนย์หก
ศูนย์หก
อ่ากับศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดแต่มือนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือยอดผ้าป่า เพิ่นไปว่านนี่เนาะมือได้มาตามข่าวต่อ สี่ศูนย์แปดครับ สี่แปดศูนย์นั่นโตดอีกแล้ว นะครับเนาะตามนั่นครับผม
งามบ่ งาม
ครับผม อ่า
เอากระซี่เอาไม้มือเราหนึ่ง ลายมือปู่
ครับผม คือปูเพิ่นเขียนให้
เพิ่นว่าแห่ไปใช้ออกไปตอนนั้นมาทำยังไงว่า
ทุกปีครับ เพิ่นเฮ็ดไปทุกปีมันสิออกตลอด สำหรับเลขผ้าป่า ของปูผาขาวครับ อ่าขั้นมักขั้นชอบไปจัง พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาได้
โอ้ยมือนี้ละมือข่อยสิมีโซ
ได้มีโอกาสหลุดนะนะครับเนาะเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม เอาสายบุญกะ ว่าขาดสาย นะครับนะครับเนาะ
สีของอยู่รถแห่หน้าที่เคยไปมุดเจ้าเคยไปคนแห่บ่
เนี่ย โอ้เฮ็ดข่าวมาบอก
นะครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
แล้วคนที่ว่าเป็นคนโสดนี่ ก็สนใจสุดขาหรือว่าอะไร
โอ้ จังหวะบ่อยู่ในรถแห่
ทำเป็นทำ
ครับผม
เป็นหยังก่อน
ทำทำพิธีเว้ย
อย่าดิ้นเดี๋ยวเด้อมันสิมา
เป็นว่าไงก็
มันยกจังไดยกบ่ได้ก็ไปเอาเป็นเอาเลขเจ้าล่ะ
แม่นี่โอ้ย
เพิ่นเขียนให้
กระซิบมาค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเขียนให้กับมือเพิ่นเลย
อืม
ครับผม
อืม ว่า
อืม
อื
แม่ลงทุนเหรอจวดมากแม่มากตัวไหน
ม
เพิ่นให้นั่นล่ะหมู่แม่
อืม
อืม
เพิ่นเขียนให้กับมือ
ปูที่ปะขาว
อยู่ในจานกับตัวนี้แต่ว่าเพิ่นได้เขียนให้กับมือ
เขียนให้
อืมเพิ่นเน้นให้ได้เจ้
อืม
เป็นเน้นค่ะงวดก่อนเพิ่นให้
อ่า
เอาหวัดหวัดหวัดก่อนแม่ได้บ่
หนึ่งห้าศูนย์ ก่อนเพิ่นให้หนึ่งหา
บ่ได้ยินนำเพิ่น
ได้บ่ได้
โอ้
แต่ว่าหมู่มื้อนั้นคนมาหลายค่ะ
ศูนย์หก
ครับผม
เพิ่นถือเด้เพิ่นพากันถือผ้าสูตรหลายหลาย
อ่า ว่า
เป็น
มันก็ ซ้ำได้อยู่ตัวครับหนึ่งห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ่า
นะโมด้วย
อืม
นะโมด้วยพี่ล่าง
แม่มักตัวใดเป็นพิเศษบ่แม่
ที่ตู้เขียนให้แม่ มักตัวไหน
เอามาตกข้างบน
อืม
หืม
แม่มักตัวบน
นี่
แม่เป็นสี่เลยปักปักปักเทิงศูนย์หก
อืม ลงทุนไปละแม่ ลงทุนไป
มันบ่ทันเต็มบ่ทันลงทุน
อืม
เออ
ซื้อลอตเตอรี่หลายใบ
ใส่ล่ะผู้ใดล่ะ
คุณยังเดียง
ใส่ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ได้หลายใบ
อืม
เอามาเบิ่งได้ไปยัง
บ่ทันได้ได้หลายใบมันบ่มีตัวนี้เด้
แต่เอฟซีเขาเนี่ยเป็นยัง
เออสี่สิบห้าสิบใบนึงบ่อยู่เนี่ย
บ่อุ้ย
โอ้ยน่า
เปลี่ยนกับ
ออกมา
บ่เมียนตัวแล้วเปลี่ยนกระเป๋าแม่เนาะ
เอามาเบิ่งได้ไปยังเจ้
แน่เปลี่ยนกระเป๋าอีกแล้ว
โอ้ย
จะได้การันตีถือออกมาพอดีโอ้ย
บ่แม่นมันอยู่พี่มันบ่มีหลายได้หลายใบเด้อันนั้นนี่
อืม
โอ้
อืม
แหม
จัดมาแล้วอืืมตามตรงเลยตัวนี้
อ ม เต็มเต็มเลยจ้ะเนี่ย
เต็มเต็มเลยเด้เนี่ย
ให้ละมึงปีมาใส่กันดู
หกศูนย์หก
นี่ล่ะนี่
อืม
โอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้องวดสิมาได้โชคได้
อ๋อ
อืม
โชคเด้อ
ปาดโทษเพิ่นได้ตัวตรงของปูเลยตัวนี้
เออ
ผู้เขียนให้กับมือ
โอ้เพิ่นเลยหยุมมาซะเลยติ
มานำกันหก
อืม
อืม
คนละใบ
อ๋อมัน
ได้หลายใบอยู่เนาะ
ขอน้ำจังน้อยนะ
มานำกันหกคนมันเขียนให้ผู้ละใบผู้ละใบ
ขอน้ำจังน้อยนะคะเด้อนี่ จวด
ครับผม
บึ้มเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่แขนใส่อยู่นี่ก็
ตัวเดียว
เออ
โศกอยู่นี่
เนี่ย
แขนที่เพิ่นใส่อยู่นี่ก็ได้
สามแปด
เออ
น้ำปูชีพขาวมานี่เด้อค่ะเด้อสายแขนเพิ่นใส่อยู่นี่นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็จัดเลยเด้อค่ะ
อ
อืมเปล่า
ผู้ใดขัดก็ผ่าน
ืม
หมุนเด้อเพิ่นบ่
จ้ะ
อ๋อมีโชค
ลังเลเลยเพิ่นว่า
มีโชคแบบนี้แม่นบ่เจ้
จ้าจ้า
อืม
ค่ะสาธุนำเนาะค่ะเนาะ
จ้า
โอ้สาธุเด้
อ๋อ อืมอืม
อ จัดมาแล้วพุ่นน่ะ
ได้สามแปดสามแปดสามเก้าตั้งแต่เกิดแล้วนะ
อืม
งวดนั้นเจ้ ได้น้ำปูเฮานี่บ่ อืม
ว่าว่าให้
สาม
ปาดตัว
ปูอั่นเบิ่งให้ปูเลย
แปดสามเก้า
แสดงเพิ่น
ว่าไปอั่นลบหลู่วังอั่นที่แม่ว่ากุด
เข้าสู่งวดตัวนี้
สามแปดสามเก้าเพิ่นถือมาแล้วเต้
แฮ ว่า หน้าเป็น
อื
ลบหลู่ที่เพิ่นจับ
ม
ฝันดีบ่ซื้อมาซื้อ
ว่าไป
อุ้ยเห็นฝันว่าได้ไปงานศพแล้ว
กินว่าตรงโค่น ง่อยหมองเพิ่นอยู่
อ๋อมันอยู่แล้วตัวน่ะ
หึ
นะ
ฝันว่าตอนว่างวดนี้ท่านได้ฝันดินี่งวดนี้แต่ว่า
ปู
เจ้
ให้เขาเจ้าเสียงเขาเจ้าก็ว่าฝันดีกันหมดแต่ว่าฉันบ่บ่ฝันเลย
แต่ว่าแม่เพิ่นได้ฝัน
จ้า
โอ
อ
คือมันก็
้
ืม
เว้าอยู่อั่นว่าวังกุดแฮนั่นล่ะ
อื ม
อืม
โอ
อื
้
ม
เพิ่นมาดูดวงน้ำปูเพิ่นก็แล้วว่าเพิ่นผิดอยู่บทแห่นะก็เลยมาหดน้ำมนต์ดินี่
อันนี้ ปูเลยทวงเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปง่อยโค่นปลวกถามเล่าเราก็ได้ไปง่อยอีหลี อืม
เพิ่นก็ มีคนผัวเว้าไม่นะเพิ่นก็
เมื่อวานไปคารวะ ปิดนี่แล้ว
คนไหนทำทีลองอยู่
บัดนี้ปูเลยนัดเรา
แม่นตอน
ไล่ปิดเนี่
มื้อนี้
นั้นเพิ่นเว้ามาสามแปดนี่ตอนนั้นเพิ่นก็
ยมีเวียกไปนั่นบ่รับเด้
ช่วงเช้า
ลบ
อืม
โควิด
โควิดบ่ปู
นอนอยู่ซื่อเลย
ปูว่าอยู่โอ้ยมื้อนี้บ่รับแขกคนมาล้างมาหา
นั่งบ่ได้
มามื้อนั้นกันจะเถียงหน้าหน่อยพักเพิ่นว่า
<laughs> พวกยังมาหลายเหรอเจ้
ตาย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 ตำรวจมาจับกูบ่
เช้ารับแขกแล้วว่าซั่นว่า
ว้ายฮอตฮิตเนาะ
ปุ่นแหงหลังมาปู
อืม
ปูแหงว่าอย่ามาแหงไหลาย
น่าจะแสง อ่า
เราอยู่ดีแน่แล้วก็บอก ที่เราเก็บแม่เราเป็นอันอันพ่อค้าขายผักจ้า ที่มามันเป็นงวดหนึ่ง
เด้อ
มันมากับสิบเก้างวดว่าหันกับห้าศูนย์งวดนี้ได้สองห้าห้านะมันก็ตัวเดียวกันเด้
อ๋อสลับกันอ๋ออันนี้เลขปูนางทับไว้เนาะ
แม่น อันเดียวกันเด้
ปูนาง
สอง
ก็ตั้งซื้อหลายค่ะเลยนะนี่
ห้าตัวสองสองตัวมันก็สอง
ลอตเตอรี่ซื้อหลายคักแล้วนะ
สองกันก็จับใจกันสอง
อืม
บัดนี้
อืม
ห้าสองสองห้าห้าห้า
ว่าสิบ่ซื้อหลายจะได้กลับไปซื้อหลายๆได้บัดนี้
อืม
อืมอืมอืม
เนาะ
เอาสำหรับมื้อวันที่สิบสามเลยเนี่ยที่เพิ่นไปแห่ตุนเนาะ
อ่ะ แต่ยังคือเก่าอยู่นั่นล่ะตัวนี้
อันนี้
มันไปใช้ดอก
ท่านได้ไปไสเราปัวโอ้ย
อันนี้อะไร หกศูนย์หก แดงจึงคืน
ขึ้นมากก็ไปคือเก่า
ยังบ่ได้ว่าเปลี่ยนไปใช้ยังคือเดิมอยู่
อันนี้ปูนางทับไปแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้ปูนางทับไปแล้วเด้อค่ะ
เอามามีหยัง
โอ้ย
ไผมาก่อนก็เฮ็ดก่อนกับเฝ้าเฮ็ดกับเฝ้าเมื่อตัวยุ่งโดนแท้
ปัวบักข้าวไปใบ
เออไปใช้กับแล้วจะสู้แล้วมันเกี่ยวกับกู คนไปหาหน้าใครยังก็แล้วจะสู้แหละ
เอาถวายปูบอก
ครับอ่าสำหรับอ่าตัวนี้ก็เป็นอ่ายอดผ้าป่านะครับเนาะสี่แปดศูนย์แล้วก็เลขเอ่อที่ปู
เอามารถมาเอามาดังพี่ก็ได้ วันนี้ลมพัดอีหยัง
ได้นั่งไปเมื่อไปทำบุญเนาะครับเนาะ
ลมพัดอีหยังคือสอดพี่
ก็เป็นห้าสองห้านาะครับเนาะ เอา สำหรับอ่าเลขตัวนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ
มามาเปิดขวดเดียวแล้วมันตั้งใส่จุ่มกันรถกูมัดเทื่อเดียวสวดเลย
ปูเพิ่นเขียนให้แล้วเอาพิจารณาเบิ่ง ให้มักให้ชอบตั้งลงทุนครับ
เอามาตั้งใส่กันเลยของไผอยู่ใส่กันเร็ว
เห็นบ่ครับเนาะชัดเจนบ่ อ่าทั้งเลขรถทั้งเลขผ้าป่า นะครับเนาะ
นั่นนี่
ทั้งเลขรถทั้งเลขผ้าป่า
บ่มือ
อืม
เขาว่ามาบ่
ครับผม เลขอ่าผ้าป่ายอด
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยเอาตั้งคือเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นเลี้ยงมาเลย
สี่แปดศูนย์ อ่าเลขรถที่ปูเพิ่นนั่งไปกับห้าสองหาครับผม
บ่ต้องเปิดก็ได้เลี้ยงเข้ามาเลย มียักขวดเลี้ยงเข้ามา
เอาตามนั้นได้ครับเด้อ
ยกเข้ามาเลยขวดน้ำกันที่เฮ็ดน้ำมนต์น่ะเลี้ยงเข้ามาเลย
อืม แล้วก็
อืม
ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวคือเก่าครับเด็กอ่า อ่าน้ำตาเทียนยังเป็นตัวคือเก่าตัวเดียวกัน
บอกเงินเก้าบาทใครบอกกับใช้ค่ายหยัง
นะครับเนาะ
อาเบิดระบ่น้ำฟังนั่นแม่นบ่นั่น
นะครับเนาะ
แม่นยกเข้ามาเรียกชนเลยลูกเดี๋ยวจะได้ล้อม
ครับผม ตามนั้นได้ครับเด้อ
เออไปลูกไปจะเลื่อนพ่อ
ข้าวยาก่อน
อันพูดแม่น้อยเฮ็ดให้อยู่
อืม ครับผมเอาตามนั้นได้ครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าเป็น
อ่าเลี้ยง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 เข้ามาเร็วๆเอา
เลขอ่า ยอดผ้าป่ากับเลขที่ปูนั่งไปเนาะครับเนาะ
ล้อมเลย
อ่าชัดเจนเนาะครับเนาะเอาแอดมินเดินทางมาตามต่อให้แล้ว
ล้อมไปล้อมไป
ตามแนวทางเนาะครับเนาะ เอากะสายบุญกำลังไหลว่าเข้ามาบ่ขาดสาย
ทำให้ยอดไล่ได้หลายๆเด้ออีนางผู้ชายออกไปเที่ยวนี่
ครับผม
เรียกออกสามตัวคือสิมวนอยู่ดอก
อืม
ห้องมันถือของเพิ่นน้ำเนี่ยล่ะอย่าเอาของเจ้าของแล้วปฏิบัติผู้สวดบ่ฮอด
<laughs>
เอา ยับเข้ามาใกล้กันเนี่ยสายสิญจน์มันบ่ถึง เออ
ครับผมตามนั้นเนาะ
เอาคล้องกันคล้องกัน
ครับผมสายบุญมันกำลังไหลเข้ามาบ่ขาดสาย สำหรับมหาปู ปูขาวนะครับเนาะปูขาว
อ๋อน้ำเนี่ยมันก็จะขายดีแท้ปูนี่
<laughs>
เฮ็ดโรงงานน้ำขายใช่ป่ะ
ปูกะค่ำเฮ็ดน้ำมนต์นะครับเนาะสวดน้ำมนต์
อันอีนางไปตั้งโรงงานขายน้ำเถอะไว้เฮา
อืม อ่าปูเพิ่นอ่าสวด
กูจะเป็นผู้สวดน้ำให้คนไหมอย่าบอกกูได้ว่ามาอีก
สวดน้ำมนต์ <laughs>
แม่แง่น้อยไปเดี๋ยวที่ติดป้ายไว้หันอยู่
อ่า
บ้านนี้ไม่ยินดีต้อนรับ
<laughs> อืม
เคยมาแล้วมัน
รับเฉพาะบ่ปู
บ่อยู่ เคยมาหาเนาะ ถามว่ามาก็บ่มีแห้งแต่มาหาปูเราก็มีแห้ง
วางสันสิมาแต่เมื่อนั้นมาเลยก็อยากมาหาเพิ่นอีกนะ
เดี๋ยวหุ่นมาฝนถล่มบันดุงเมื่อคืน
อืม
น้องเมียมาโอ้รถก็ถือเขาต่ำดากต้นไม้หักทับบลึงดึงหนึ่งว่าซั่น
โอ้พายุบ่ครับ
แต่เทียงหน้าไปอยู่ต้นนั้น
ฮะ
พายุเข้าบ่ครับ
มันจะบ่เขาจะบ่กูเปียวนั้นมาตั้งพ่อบ่ท่าสีบ่แล้วนี่
โอ้
ไปเหยียบบันดุงฝนตกบันดุงว่าห้ากินหัวกู
ปูสีโทบ่ปู
แต่ที่บ่แม่นอยู่บ่
ลูกปูมากค่ะ
อืม
โอ้ไปเอามาหมู่บ้านนี่บ่
ไปทอดปลาปลาได้เชยไปเอาไหม
เออ ว่าสิมาแต่ว่านว่าปูไปทอดผ้าป่าเลยบ่มา
ครับผม
มาตายมันอยู่เหรอ
อืม
มาดูแต่ปู
อืม
ฮะบาดนี่ อ่านแล้วอ้าวเลยผู้ใดขามก็
ผู้ใดขามบ่เป็นหยังเด้อผู้ใดขามก็
อย่าว่ามันลุยเด้อ ขามน้ำกูบ่ได้
อืม
น้ำธรรมดาเด้
เด้ ขามก็กินน้ำธรรมดานั่นละบาดนี่
ก็คือเสกเป็นน้ำมนต์แล้วก็เอาไว้สูงๆอย่างน้อยนะปูเนาะ
ครับผม
อืม
ก็บ่ให้ขาม
ขามย่างขามย่างกวม
เออความลับกูบ่ซอย
มันจังสิมีอิทธิฤทธิ์นะปู
มันก็คือมันการขามมันก็ถือว่าทำลายอิทธิฤทธิ์ออก
อืม
บ่แม่นบ่แม่น
ให้ยาย
น่าของห้องมัน อันนั้นของเพื่อนนะ
เอา มันผู้ไข้ขึ้นนะบ่เป็นหยังดอก
โอ้ให้เศร้านะปูเนาะ
เจ้าจ้า มันป่วยบ่เนี่ย
ทำไมไม่
อันนี้ของ
ค่ะอันที่อัน
โอ้พุ่นบ่
ค่ะ
เออเดี๋ยวเอาไม่น้อยเบิ่งอีกดูยังอีกคนนึง คือปาดออกให้คนนี้นั่งเฝ้าอยู่นี่ผู้อาบน้ำผู้ที่สอง ต้มเจ็ดฝานขึ้นน้ำโม่ค่อยต้มเด้อ เข้าใจแล้วบ่ ที่มันเป็นฝานฝานให้ใช้เจ็ดฝานอย่าเกินนี่
นอกนั้นก็ตากแดด
ตากแดดไว้ต้มกินแทนน้ำให้มันจืด
อันนี้มาถวายปูเด้อนี่เด้อ
เข้าใจแล้วเนาะเท่านั้นล่ะ
รับก่อนปู
จ้าไปเจริญพร
นางนี่เพิ่นปวดเอวปูเลยอยากมา ให้ปูเบิ่งหยังให้เป็นจังไดคือปวดบ่เซาแต่เพิ่นล้มน่ะ
อ่า มึงมีเฮ็ดหยังไว้
ลมก็ธรรมดาแล้ววะ
ยายาคนบ่รู้
สามคนจ้ะ
อันเฮียมึงบ่นับมันบ่
มีเฮียอยู่บ่ไม่แข่งกันบ่ บัวจ้ะ
มันใจ
ปูเพิ่นเห็นแท้ ขึ้นเบิ่ง
มันใจแล้วบ่มึงก็ตอบกูบ่ถือ เด็กน้อยคือมาน้ำมึงอยู่
อืม นะครับเนาะตาม
คือบ่ได้ยินว่าแท้งจักเทื่อ
อืม
อันซุ่มเลือดกันนี่ก็บ่เคยยักเทื่อบ่
บ่ บ่ฮู้จักอีหยังซ้ำ
ครับผมเนาะ
นะ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็
ซุ่มเป็นเลือดออกนะมึงก็สิบ่ไล่ใส่อยู่บ่เป็นก้อนดำๆเดิมๆมันน่ะนะมันบ่ได้เป็นคนนั่นน่ะ
เบื่อเพื่อเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเด้อ งวดประจำวันที่ สิบหกเมษายนครับผมเนาะ
เดี๋ยวกูก็ถีบทืบมึง
เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
มึงว่ากูบ่เห็นจนตาบอดจนพ่อปานนั่นบ่
สวัสดีครับ
จังไดวันนี้ปูแก้แขนยาใดบัด
อ้าว ผ่านมาเหียงวัด
คุณแอดฝากเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ
มึงมักแบบไหนประตูอันจังที่ก็ดึงออก